อาหารแนะนำวันนี้เสนอ ต้มจืดผักกาดดองมะระใส่กระดูกหมู วัตถุดิบมีกระดูกหมู ผักกาดดองหั่นเป็นชิ้น มะระ และกระเทียมตำหยาบ เราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ
ครับขั้นตอนแรกนะครับเรานำในส่วนของกระเทียมครับ กระเทียมทุบนะฮะหยาบๆแล้วก็เอามะระใส่ลงไป ในขณะที่น้ำกำลังเดือดเดือดอยู่ต้มไปก่อนครับ ต้มในส่วนตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะกระดูกหมูตามทีหลังเมื่อน้ำเดือดครับแล้วก็ในส่วนของเก้มฉ่ายก็จะตามลงไป ปิดฝาครับ ครับตอนนี้ในส่วนของ มะระเริ่มสุกแล้วครับนะฮะมะระเริ่มสุกเราก็นำกระดูกหมูลงไปก่อน ต้มน้ำซุปเคี่ยวน้ำซุปให้หวานเลยครับนะโดยที่เอากระดูกหมูใส่ลงไป นี่ครับ นะ ช่วงนี้จะเติมน้ำลงไปสักนิดหนึ่ง ครับ หลังจากนั้นก็จะปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งรอน้ำเดือดครับ ครับตอนนี้ในส่วนของกระดูกหมูเริ่มเดือดแล้วครับพอเริ่มเดือดปุ๊บตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำการช้อนฟองออกครับ ครับตอนนี้เดือดเสร็จแล้วเราก็จะนำในส่วนของเกี๊ยมฉ่ายดองครับใส่ลงไปเลย นะฮะอันนี้ โอเคครับใส่ลงไปแล้วนะครับ ต้มไปสักพักครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาช่วยสักหน่อยครับ นี่ครับปิดฝาแล้วครับรอสักพักหนึ่ง รอเดือดนะฮะอีกสักพักนะครับต้มอีกประมาณสักสิบห้านาทีครับ แล้วเรามาดูกันครับ นี่ครับ เกี๊ยมไฉ่กระดูกหมูครับใส่มะระ นี่ครับตอนนี้รอตุ๋นสักพักหนึ่งก็จะเสร็จแล้วครับ เราตุ๋นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะทุกอย่างสุกหมดแล้วครับ นะครับ ตอนนี้ก็โอเค นะครับ แกงจืดต้มเกี๊ยมฉ่ายมะระนะครับ ต้มเกี๊ยมฉ่ายมะระของเราก็สุกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะทำการ ตักเสิร์ฟได้เลยครับ นี่สุกแล้วนะครับ นี่แหละครับแกงจืดมะระของเรา